กล่าวขอศีลนะครับ อหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ดุติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ ตาติยัมปิอหังพันเตสรณสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิติตัง อามะพันเต ปานาติปาตา เวละมะนอย อาดินนาดานา เวละมะนอย อาบารหมาจาริยา เวระมะนอย มุสาวาดา เวระมะนอย สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมะนอย วิกาลโภชนา เวระมะนอย นัจจคีตาวาดิตาวิสุกดาสนา เวระมะนอย มาลาคันธาวิเลปนาธารณมันดนาวิภูสนาทานา เวระมะนอย อุจจาสยนามหาสยนา เวระมะนอย จาตารุปาราชตาปฏิกหานา เวระมะนอย อิมานิดาสาสิกขาปดานิสมาดิยามิ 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 สาธุ สาธุ